ครับผมมาต่อกันเลยครับพี่น้องครับ เอาเทคนิคการประกอบเขา ลูกสูบเขา ยังดีล่ะ นะครับ เอาประกอบเสื้อสูบเข้าโตเครื่องนะครับ ประกอบแบบใดนะครับมันมีสองเทคนิคครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเชียวมาเว้าสู่ฟังนะครับ เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับ อันดับแรกนะครับ นี่แหละที่เราประกอบไปแล้วตามคลิปที่แล้วนะครับเพื่อน นะครับ คลิปนี้นะครับ มันมีเทคนิคการเอาลูกสูบแหวนเข่าอยู่2เทคนิคนะครับบอกไปเลยนะครับว่าตัวเลยนะครับง่ายๆนะครับ เทคนิคที่1นะครับ นี่นะครับใส่แบบนี้ นะครับ แล้วก็เอาเสื้อมาสวมลง นะครับเข้าใจว่าพี่น้องเข้าใจว่า เนี่ยเอาลูกสูบใส่เข้ากับก้านก่อนนะครับ ใส่กิ๊บเรียบร้อยนะครับค่อยเอาเสื้อสูบมาสวมลงนะครับ เทคนิคที่1เด้ออันนั้นคือเทคนิคที่1นะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเทคนิคที่2ครับ คือสั้นแท้ นะครับกล้องว่า นะครับเอาเทคนิคที่2นะครับ ใส่กับทางก่อนนะครับผมนั่งอยู่ทางนี้ผมจะประกอบทางนี้นะครับ ใส่กิ๊บล็อกก่อนนะครับ เป็นหงเนาะนี่เนาะแว่นตาสองอันกูได้พี่น้องกันนี่ นะครับ อ้าวเทคนิคการใส่กิ๊บล็อกครับพี่น้อง นะครับ กิ๊บล็อกนะครับหัวอยู่ตรงกันข้ามกับร่องนะครับ ใส่แบบนี้เด้อไว้ที่ถูกต้องพี่น้อง อย่าใส่ผิดเด้ นะครับใส่ผิดมันหลุดเด้ นะครับ หัวสอนนะครับหัวสอนลงล่างเด้อพี่น้องเด้อหัวสอนสี่หาไอเสียเด้อ นะครับ อย่าผิดนะครับ ผิดมาปั๊บแหวนนะครับมันจะวิ่งไปล็อกกับ ช่องพอร์ตไอเสียเด้อ นะครับแหวนหักนะ จะบอกให้นะครับพี่น้อง นะครับเอานะครับเทคนิคแรกก็ใส่แบบนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ค่อยเอาเสื้อสูบมาสวม แต่เทคนิคต่อมานะครับ จับสวมจากตรงนี้เลยนะครับสวมแบบนี้แล้วก็ไปประกอบนะครับ สวมก้อนรวดพี่น้องนะครับ เนี่ยใส่ผิดทางเลย นะครับ เอาประกอบก่อนพี่น้องเอาเข้ากันก่อนจักหน่อยนะครับ แป๊บนึงครับพี่น้องนะครับ เขายากแต่เนาะนะครับ พวกหน้าแนวกินก็มาขายพี่น้องไฟใหม่ตลาดสดใหม่ยโสหมู่บ้านนี่มื้อนี้มาแนวกินมา คือมีแนวกินมาขายเนาะวันนี้เนาะ นะครับ เนี่ยคือบ่ลงให้ข่อยล่ะนี่พี่น้อง เป็นแนวใดเนี่ย นะครับ บ่ยอมลงครับ ติดหยังเนาะ นะครับ เอาลงไปแล้วครับพี่น้อง ลงไปแล้วแต่ว่าหมุนบ่ได้ครับ แบบนี้อันตรายครับอันตรายครับแบบนี้นะครับหมุนบ่ได้นะครับ ออกมาเลยนะครับอันตรายครับหมุนบ่ได้นะครับ ใส่ลงไปมันต้องหมุนได้เด้อนะครับ เอาไม้ก่อนนะครับติดหยัง โอ้ยประกอบแบบนี้บ่ถนัดเด้อ นะครับ จิ้มก่อนจิ้มก่อนนะครับ จิ้มทางพุ่นมาโผล่ทางผีครับ เบาๆใจเย็นๆนะครับ มีความผิดปกติเด้นี่ นะครับ นะครับ จะต้องหมุนได้นะครับหมุนให้มันตัด หมุนให้มันตรงได้นะครับพี่น้อง มันจะต้องตรงลักษณะนี้นะครับอยู่ตรงกลางแบบนี้เด้อ นะครับ ถ้ามันเข้าไปแล้วมันหมุนไม่ได้แหวนมันอาจจะมาติดซ้ายขวานี่เด้อนะครับปากแหวนนะครับดูดีๆเด้อ นะครับเพราะว่าเราใส่ไม่ตรงนะครับ เอาชโลมน้ำมันอีกจักรอบก่อนพี่น้อง นะครับ ที่ชโลมอยู่จะชโลมหน่อยนะครับบาง นะครับ เกือบลงไปครับตามปอกสูบนะครับ ใส่หลายว่าผิดครับเต็มที่กับควันหัวเทียนบอดแค่นั้นแหละครับชโลมไปโลดนะครับพี่น้อง นะครับเอานะครับประกอบแบบนี้ นะครับแบบที่นี่ เอาเดี๋ยวเห็นบ่เนาะ นะครับเอาเข้ามาใกล้ๆครับพี่น้อง นะครับ โอ้ยมือคือสั่นแท้เนาะ อุ้ยใส่ยากครับพี่น้อง ยากทั้งสองอย่างแหละครับ เอาเข้าไปแล้วครับพี่น้อง เนี่ย นะครับ เข้าไปแล้ว นะครับเอาข้างไว้ก่อน เดี๋ยวใส่กิ๊บครับพี่น้อง ใส่กิ๊บครับอันนี้ครับ เอากิ๊บเสียป่ะนี่ ครับ เอาเวลาใส่กิ๊บเด้อ ครับ เวลาใส่กิ๊บครับ เห็นบ่เนาะ กดก้อนครับนี่ครับเดี๋ยวกิ๊บเหี่ยลงไปในเครื่องครับเดี๋ยวกิ๊บมันหล่นลงไปในเครื่องนะครับ กดแบบนี้ก่อนนะครับก็ ใส่กิ๊บเป็นเรื่องธรรมดาใส่เหมือนกับข้างอีกข้างหนึ่งนั่นแหละนะครับ ใส่ลงไป นะครับ เช็คน้ำนะครับ มันยังบ่เข้าเลยครับอันตรายครับ นะครับเอาเข้าไปแล้วนะครับ เช็คแล้วก็หมุนนะครับ เอานะครับมาเบิ่งใกล้ๆนะครับ อาจจะบ่เห็นชัดนะครับ เนี่ย นะครับ เอา นะครับ กิ๊บเขาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ เอามาต่อกันเลยครับเอาสวมเข่ามาที่นี่นะครับ เนี่ยนะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไปได้ก็หมุนเช็คนะครับ หมุนเช็คสักหน่อยนะครับแต่มีขั้นสตาร์ทกับหมุนขั้นสตาร์ทก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่หลิมเลยนะครับเอาใส่หลิม นะครับ เป็นมืดๆคือฝนที่ตกยังไงบุพี่น้องมานี่ นะครับเป็นทรงที่มืดๆครับพี่น้องนะครับนี่ นะครับใส่หลิมลองหมุนเบิ้งครับพี่น้อง นะครับ ผิดปกติบ่นะครับหมุนลื่นหมุนคล่องบ่ นะครับ เป็นอันเรียบร้อยครับนะครับ เดี๋ยวเราประกอบฝาสูบเลยนะครับน็อต4ตัวนะครับเดี๋ยวเราประกอบฝาสูบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่ง คลิปหน้านะครับ คลิปหน้า เดี๋ยวเอามาตั้ง มาร์กวาล์วกันนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ให้ขันน็อตก่อนครับขันน็อต4ตัวก่อนจังค่อยมาว่ากันนะครับนี่คือเทคนิคการประกอบ ลูกสูบแหวนกับเสื้อสูบมันมีอยู่2เทคนิคนะครับ อย่างที่กล่าวไปขั้นต้น นะครับพี่น้องนะครับ อย่าลืมเด้อนะครับ เอาเสียวลูก รถบางรุ่น นะครับ ต้องเอา รถบางรุ่นสามารถเอาลูกสูบใส่สลัก แล้วค่อยเอาเสื้อมาสวมได้นะครับ แต่รถบางรุ่น ต้องเอาลูกสูบ สวมเข้าเสื้อสูบแล้วค่อยเอาไปสวมเข้าสลักแล้วค่อยใส่กิ๊บ นะครับมันมีอยู่2แบบนะครับ เอานะครับพิจารณาเอามักแบบใดดวกแบบใดนะครับ จัดรวดครับ เอาเดี๋ยวให้ขันน็อต4ตัวก่อนจังค่อยมาว่ากันต่อครับพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย นะครับ